ครับก็วันนี้ครับได้รับความไว้วางใจอีกแล้วนะครับ จาก FC สระแก้วนะครับ ให้ไปรับรถนะครับ เป็น DMAX 4 ประตูนะครับโฉม 2024 เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะทำการนะครับ ตรวจเช็ครถนะครับทั้งคันเลยนะครับ ก็ให้เสมือนเนี่ยเป็นรถของเราเองนะครับ ทุกจุดเลยแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปแต่งกันครับผม หลังกันต่อ ดูลักยิ้มดูรอยให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เช็คให้ ละเอียดเลย โอเค ดูประตูบานหลังกันต่อนะครับ อันนี้ ก็รถป้ายแดงเนี่ยเคยไปรับรถนะครับ แล้วเคยเจอลักยิ้มด้วยนะครับ ก็เลยอาจจะต้องดูให้ละเอียดหน่อยทุกคันเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าอุตส่าห์ไว้วางใจเรามาแล้ว นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวไปคุยรายละเอียดกันต่อเดี๋ยวนำรถกลับไปแต่งกันครับ มาครับมาต่อที่ของแต่งนะครับเป็นอีกหนึ่งเซตนะครับที่ขายดีนะครับตลอดกาลเลยตั้งแต่เปิดร้านมานะครับก็เป็นบันไดข้างนะครับแล้วก็กันชนหลังครับเดี๋ยวเราให้ดูงานก่อนเลยว่างานของร้านเราเนี่ยที่คัดสรรมาให้เนี่ยสวยขนาดไหนครับมาเลยครับก็ เรื่องของความหนาของขานะครับการซับแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันจากด้านข้างนะครับแขนนะครับความใหญ่นะครับแล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยอันนี้แล้วก็ความหนานะครับแล้วก็เกี่ยวกับการป้องกันนะครับต่างๆนะครับให้ดูด้านหลังครับนี่เป็นไงครับคือแข็งและหนามากนะครับตัวนี้ก็คือ 8-10 มิลเลยนะครับผมพร้อมเหล็กกล่องหนาๆแน่นๆแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมนะครับ กับระบบที่รองรับได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับหรือว่าจะเป็นระบบ โซน่านะครับก็คือเตือนมุมอับนั่นเองนะครับอันนี้นี่ นะครับก็ออกแบบตรงรุ่นนะครับ มาพร้อมหัวบอลนะครับครบเลยตัวนี้เป็นตัวรุ่นล่าสุดของกันชนด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพามาชมกันที่บันไดข้างเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา ก็บันไดข้างครับ แน่นอนครับกันชนหลังเนี่ยมีพื้นอลูมิเนียมสีดำนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเป็นพื้นอลูมิเนียมสีดำเหมือนกันนะครับ เช่นเคยตัวนี้ก็คือ หนาไม่ลอกล่อนนะครับ แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ งานของร้านเราก็ไม่ต้องห่วงเลยที่คัดสรรมาให้นะครับ ก็คันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันครับ แล้วเดี๋ยวชมกันว่าหล่อขนาดไหนครับผม เสร็จส่งงานครับผมก็ส่งงานกันแบบเรียวๆเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวพามาให้ชมนะครับ ก็กันชนท้ายก่อนเลยนี่โอ้โห เป็นไงครับ ความเนี้ยบความเข้ารูปนะครับ แล้วเรื่องความแข็งแรงเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับ อย่างข้างต้นคลิปนะครับ ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ ก็คือ fitment เนี่ยเป๊ะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขนด้านข้างนะครับ หรือว่าตัว ข้างใต้ของไฟนะครับ ที่เวลาเราถอดกันชนออกเนี่ยแล้วมันจะโบกนะครับ ตรงนี้ก็ปิดให้เรียบร้อยนะครับโหเวลาถ่ายคู่กับไฟท้ายนี่เป็นไงครับ หล่อมากนะครับ ไฟท้ายตัวนี้นี่มันหล่อจริงๆนะครับ ก็เห็นแต่ไกลเป็นเอกลักษณ์เลยอีซูซุตัวนี้นะครับ ก็เซ็นเซอร์นะครับ สามารถใส่ได้ครบหมดเลยนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็มีแผ่นอลูมิเนียมสีดำนะครับกันลื่นตรงนี้เป็นลายชัดๆนะครับอลูมิเนียมหนาๆเลย แล้วก็มีหัวบอลล็อกเรือให้ด้วย ตัวนี้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ก็แขนด้านข้างครับ ป้องกันนะครับ แล้วก็ระยะเนี่ยเข้าตัวรถได้เป๊ะๆเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับให้ดูมุมด้านข้างบ้างดีกว่ามุมด้านข้างมุมด้านข้างนะครับ โอ้ไฟท้ายนี้มันหล่อจริงครับเพื่อนๆเห็นไหม เป็นเหมือนกับคล้ายๆกรงเล็บนะครับ3จุด3แนว ก็มาครับต่อเนื่องกันที่บันไดข้างดีกว่าคันนี้ ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับ ให้ดูเรื่องของระยะนะครับ คันนี้นี่ถ้าเกิดมีล้อนี่หน้าหลังนี่มันจะเป๊ะมากนะครับผมเดี๋ยวลูกค้าว่าเดี๋ยวจะมาเติมอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็โอเคเสร็จส่งงานครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้6 โมงเช้าครับ เดินทางไปที่สระแก้วนะครับผมก็ยังไงขอบคุณ FC ท่านนี้มากๆนะครับ ที่อุตส่าห์ไว้ใจนะครับ ให้เราเนี่ยไปรับรถนะครับ แล้วก็เราก็ดูแลได้อย่างดีนะครับ ทุกท่านนะครับ ทุกท่านเลยที่ไม่สะดวกนะครับ ไปรับรถหรือว่าไม่อยากมารอการแต่งรถนะครับ ให้เราไปรับรถนะครับ แล้วก็มาแต่งได้ด้วย โอเค วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ